นะคะ เนื้อทอดนะคะ เนื้อทอดอบ เนื้อบดนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็จะเอาไปอบอีกรอบนึงนะจ๊ะ ใช้ไฟ 180 องศานะจ๊ะ นี่ก็มีขนมปังแล้วก็ปรุงรส <coughs> แบบเยอรมัน <laughs> แต่จริงๆมันก็มีผงเป็นซองมาขายเนาะ แล้วก็ผสมเอา แล้วเราก็ มันทำเป็นอาหารแบบทานเล่นได้เนี่ยเนาะ เนื้อทอดอย่างนี้นะคะ โอ้ย เอาทำไว้ใส่ห่อข้าวนะคะ เอาให้เด็กๆชอบเนาะ อย่างเงี้ย ไปอบอีกประมาณ 15 นาทีนะคะ เพราะว่าให้เนื้อข้างในมันสุกด้วย เพราะว่าถ้าเราทอดอย่างเงี้ย เนื้อมันข้างในมันก็จะไม่สุก มันจะสุกแค่ข้างนอก แล้วก็เอาไปใช้อบอีกรอบนึงนะจ๊ะ เอาชิ้นนี้ นี่นะคะ เนื้อบดของเรานะจ๊ะ แต่จริงๆก็ทำเองก็ได้นะ ไอ้ซอสเนี่ย แต่ว่าขี้เกียจไงคะ แม่บ้านมือใหม่ แม่บ้านแบบทันสมัยนะคะ ไม่ใช่มือใหม่หรอก ทันสมัย <coughs> เราก็ซื้อซองมาเลย ประหยัดเวลาดีนะคะ นี่ <coughs> ถ้าเป็นแบบ <coughs> ขอโทษค่ะ ถ้าบ้านเราก็น้ำมันหอย ใส่เครื่องปรุงแบบบ้านเราเลยนะคะ ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็เอาใส่เกล็ดขนมปังนะคะ แล้วก็ขย้ำขย้ำให้มันแบบเข้ากันนะคะ แล้วก็เอามาทอดเหมือนที่นี่ทำนี่นะคะ อย่างนี้เลย เราก็จะได้แบบเนื้ออบไว้ให้เด็กๆทานนะคะ ใส่กล่องข้าวอะไรเงี้ย ใส่ห่อข้าวให้เด็กไปโรงเรียนก็ได้นะ อย่างเงี้ยนะคะ เสร็จเรียบร้อย โอเคค่ะ เอาไปอบก่อนอีก 15 นาทีนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ